สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับผมเป็นปืนที่โคตรแรงแรงกว่า เอ เค ซะด้วยนะครับผมที่ผมคิดเอานะก็เล่นกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับผมสองคนนะสามคนกับผมนะผมก็จะมีโกเอิร์ธแล้วก็มาสุนะครับผมเพื่อนๆมาก็จะเล่นห้องนี้เลยละกันนะผมไปครับผมลุยครับผมเพื่อนๆ
ศัตรู
อ้าวเพิ่งเริ่มเกมครับผม ไม่โดน บอกเลยโคตรแรงระยะใกล้ๆอย่างนี้นะครับผมเพื่อนๆวิ่งเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวผมรอได้ยินยาวมานะเพื่อนๆได้ยินเสียงด้านหน้านี้ครับผมวงแดงแล้ว เก็บไปหนึ่งครับผมเลือดเลือยี่สิบอ้าวด้านหลังมาครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้ไปครับผมบินแรกนะเก็บได้สองคนอยู่ ปาระเบิดควันเล่นๆไปแล้วก็แสงไปสักสองลูก ลูกเดียวพอครับผมเพื่อนๆมา ยาวจะมายิงเพื่อนในแคนผมตายแล้ว นี่บอกเลยว่าโคตรแรง
ภารกิจล้มเหลว
คนนี้เขาซากด้วยนะเพื่อยิงไปนัดเดียวตายเลย ปาระเบิดควันไปครับผม แสงอีกสองลูก ปาระเบิด เอ็ม หกเจ็ด ไปครับผมเฮ้ย เขาจะวิ่งมาแล้วเพื่อนนี่ไง เก็บไปหนึ่งครับผม ถ้าเขาโยนระเบิดมาหน้าโมงแสดงว่าเขาจะวิ่งมานะครับผมเพื่อนประมาณนี้เลยที่ผมคิดนะ เฮ้ยเหมือนยาวมา เฮ้ยโอ้โห ยิงโดนนัดเดียวเองเพื่อนๆเมื่อกี้ ดูเพื่อนๆในทีมเล่นครับผมชนะไปนะครับผมเพื่อนๆ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เหมือนเดิมนะครับผมปาระเบิดควันเล่นๆ ก็มาปาระเบิดสุดกันหน่อยนะครับผมเพื่อน เผื่อมันได้นะปาแสงไปอีกหนึ่งลูก สองลูกเลยละกันครับผมเผื่อมันได้ อ้าวครับผมได้ครับผม วิ่งมายาวกันหน่อยนะ เผื่อมีคนวิ่งมานะครับผม ระเบิดมาแล้วแสดงว่าเขาจะมานะ ยังไงก็ไม่รอดบอกเลยปืนผมมันแรงบอกเลยเอ้าข้างหลังมา โอ้โห มาเยอะเกินนะครับผมเพื่อนมา
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้ไปอีกแล้ว ปาระเบิดแสงไปหน้ามงเหมือนเดิม ปาระเบิดควันไปหน้ามงปาระเบิด เอ็ม หกเจ็ด ไปหน้ามงครับผม เนี่ยระเบิดมาแล้วแสดงว่าเขาจะวิ่งมานะครับเพื่อนๆเอาดักไปก่อนเลยสักสองลูก เอามาจริงครับผมเห็นไหม จะมีคนห้าวอยู่แล้วนะครับผมเพื่อน ตอนนี้ก็ต้องรอนะเพราะว่าฝั่งผมเป็นฝั่งกันนะ วงแดงแล้วว่ะเพื่อน วิ่งชนเลยแล้วกันนะปืนผมมันแรง เก็บไปหนึ่งครับผม โอ้โหไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ยเออยังได้ เอ พี อยู่นะ ปาระเบิดไปเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนเผื่อมันได้นะ ปาระเบิดแสงไปหน่อยได้จริงๆนะครับผม มาดูยาวเอ้า เก็บไปสองครับผมเพื่อนเลือดเหลือสิบสี่ <laughs> บอกแล้วปืนนี้มันแรงครับผม ถ้าโดนใกล้ๆนี่คือเรียบร้อยแน่นอนนะครับผมเพื่อน ด้านขวามือนี่ไง โอ้โหไม่ตายได้ไงวะเนี่ย ดูเพื่อนๆในแคนผมเล่นหน่อยคนนี้ซากแล้วโอเค อันนี้ก็เพื่อนในแคนนะครับผมเพื่อนมาขอชนะเพื่อน เก็บไปอีกหนึ่งครับผม เหลือคนเดียวด้านขวามือนี่แหละ โอเคชนะไปนะผมโอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กว่าจะชนะได้แต่ละบินนะ ฝั่งผมเพิ่งได้สองเองนะเพื่อนๆ ฝั่งเขาได้หกแล้วตอนนี้ ระเบิดแสงไปหน่อย เอาระเบิดอีกสักลูกนี่เผื่อเผื่อมันได้นะครับผมเพื่อน เฮ้ยเขาวิ่งมาแล้วเขามาโมงแล้ว โมงมานะครับผมด้านซ้ายมือ เก็บไปหนึ่งครับผมโอ้โหว่าจะเก็บสองเขาหน่อย ดูเพื่อนๆในทีมเล่นกันหน่อยนะครับผมเพื่อนโอ้โหนึกว่าจะยิงได้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
<laughs> สลับฝั่งแล้วนะครับ มา ไปเป็นร้อยเพื่อนด้านขวามือมา ก็มีคนวิ่งผ่านไปเมื่อกี้เพื่อน นี่ไง จะไปไหนจะไปไหน โดนอยู่นะโดนนัดหนึ่งด้านขวามือมา โอ้โหจะได้อยู่แล้วเพื่อนกระสุนมันน้อย คนนี้ไปยืนฟรีแล้วโอ้โห
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้ยับยับเลยนะครับผมเพื่อน หาระเบิดแสงไป โดนระเบิดแสงใครไปเนี่ย เหมือนโมงจะมาโอ้โหใครวะโยนระเบิดแม่นเกิน ยังไม่ออกจากอ่าหน้าโมงเลยเลือดลดไปแล้ว ครึ่งหนึ่งครับผม ปาระเบิดไปหน้าโมงครับผมเผื่อมันได้ โอ้โหโดนแสงแล้ว ปาระเบิดไปหน้าโมงเหมือนเดิม เราต้องขอชนะนะเพื่อนรอบนี้ฮะบุกหน่อยแล้วกันครับผมเพื่อนด้านหน้าเห็นตัวหนึ่งเมื่อกี้ เก็บไปหนึ่งครับผมเหลือเหลือสิบสองชนะไปนะครับผมเพื่อน
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมชอบแต่เสียงตอนมันยิงออกเลยเพื่อนเสียงมันโคตรดังอะ มันดังเพราะดีครับผม มาแอบรอกันหน่อยนะครับผมเพื่อนโอ้โหดิ ระเบิดเขายังแม่นเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม โยนระเบิดไปหน่อยครับผมเพื่อนเฮ้ยมีคนอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้ วิ่งหนีกันหน่อยนะครับผมเพื่อน โอ้โหไม่ได้สักตัวเลย ด้านหลังมาเพื่อน ไปเลยไปเลยไปเลยครับ บุกบุกเพื่อนบุกบุกบุก เอาไม่ได้เลยวะโอ้โหไม่ได้เฉยอะเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้ไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆ